ขี่ได้เวลาอั่น
ขับได้พุ่นเลยจังว่าสิเอาออกไปเย็น
เวลาเลี้ยวนี่ได้ลงมากำแฮนด์ อั่น รถอีแต๊กบ่
กำลังสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะกำลังสิหมุนให้เบิ่งนี่
หรือเลี้ยวคาที่เลย
นี่แหละกำลังเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
คอยเบิ่งเด้อครับว่ามันเฮ็ดจั่งใด ผมก็บ่เห็น ผมบ่รู้คือกันครับว่าเฮ็ดจั่งใด ผมเป็นมือกล้องผมก็ยังบ่รู้ว่าเลาเฮ็ดจั่งใดของเลา บัดทีนี้เก็บอุปกรณ์เครื่องมือก่อนครับบัดทีนี้
เก็บมันก่อน ได้บ่ได้ก็ได้ ถ้าบ่ได้ก็ได้ย่างน้ำกลนมันอีกแล้วล่ะ ถ้าได้ก็บ่เมื่อยแห้งปานใดเพราะว่ามันได้ขี่
เป็นเครื่องทุ่นแรงไปในตัวบ่
หักมัน นี่เด็ก เด็กขางก็เลยเอามาใส่ใครก็จะไปขายขายก็กิโลละห้าหกบาทเฮ็ดแนวนี่ยังสิขายกลัวเสียมันจังบ่เสียถึง ต้องถิ่มให้เป็นประโยชน์ มันจังทำงานได้พี่น้องเอ้ย
หันมาเบิ่งครับบัดทีนี้
กว้างหอมสิบล้อพี่น้องเอ้ย
เลาสิเฮ็ดจั่งใดวะ ผมก็อยากสิรู้คือกันครับ มือกล้องผมก็ต้องหนีก่อนเดะครับ สตาร์ตยามใดผมย้านมันรถอีแต๊กสิมาเตะผม
นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ตีงได้พี่น้อง
ถ้าสมมุติว่า อั่น ไถนาช่วงที่มันมีตมเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ก็ขี่อยู่นี่แหล้วมีต้มกับขี่บ่มีต้มกับขี่คือเก่า ถ้ามันขาดก็สิมันขาดตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขาดหรือบ่ขาดไปลองมึงเจ้าก่อน รถพ่อใหญ่ มื้ออื่นนี่เติมน้ำมันมันนี่มันเติมดอก มันนี่มันไถ ทดสอบ
ไปเบิ่งนำกันครับว่าเลาเฮ็ดจั่งใดของเลา
ครับผม แล้วก็เอาไปพุ่น
อ๋อ เวลาเลี้ยวก็สิได้ลงมาคือเก่าหั้นล่ะ อ๋อ ซึบ อ๋อ จั่งซี้ เห็นอยู่พ่อ อ๋อ จั่งซี้ อ๋อ เวลายามเลี้ยวก็เลี้ยวแนวนี้ตั่วหนิ เดี๋ยวผมซูมไปให้เบิ่งครับว่าเฮ็ดจั่งใด อ๋อ เวลากำเลี้ยวก็ ก็ลงมาเลี้ยว พอทันทีหลังจากเลี้ยวปึ๊บก็ โอ้ จั่งซี้ตั่วหนิแหม อ๋อ ก็ ก็กลับขึ้นมานั่งแนวนี้คือเก่าตั่วหนิแหม ทันทีก็คิดว่าสิเลี้ยวนี่ก็ ย่างลงมาย่างลงมาแล้วก็ อั่น กำเลี้ยว อ๋อเฮ็ดจั่งซี้ตั่วหนิ เวลาสิเลี้ยวก็ลงก็ลงมาเลี้ยวคือเก่า
เอาเพิ่มอีกรอบนึงมันก็ทำเพราะได้รอบนึงก่อน
มันยังบ่แล้วเด้อครับ ต้องปล่อยให้พ่อผมมาซ่อมอีก มื้อนี้ต้อง อั่น ปล่อยให้พ่อซ่อมก่อนครับ บ่ทันได้แล้วบ่ทันได้สมบูรณ์
สมบูรณ์เอาอีกเอาอีกรอบนึง
มื้อนี้ผมคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ